สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องสู่ขู่สู่คนไปไหว้พระอยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับ อยู่ห่างจากบ้านผมไปแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับ สำหรับสถานที่ที่ผมจะพาพี่น้องไปนั้น รับรองสวยงามอลังการ สีทองอาราม ว่าแม่นแดนสวรรค์แน่นอนครับ สิงามดังปากผมว่าบอละกะสิเป็นวัดอีหยังอยู่ร้อยเอ็ด ตามผมละกะครอบครัวผมมาเลยครับ สถานที่ที่ผมจะพาทุกคนไปในวันนี้คือ พระมหาเจดีย์ชัยมงคลจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นพระมหาเจดีย์ที่ตั้งสูงเด่นบนยอดเขาสูงครับ
ในสมัยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็จะไม่มีทางขึ้นไปที่เจดีย์ข้างบน แต่ว่าจะมีแค่ทางขึ้นภูเขาจากตรงนี้นะครับผม และด้านล่างนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ
ในสมัยก่อนไม่มีทางลาดยางให้รถยนต์ขับขี่ขึ้นไปถึงพระมหาเจดีย์ได้ ทุกคนจะต้องมาตั้งต้นที่วัดถ้ำผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนารามก่อนครับ หลังจากนั้นค่อยเดินขึ้นบันไดปีนเขาขึ้นสู่ยอดเขานั่นเองครับ
คนก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นไปนะครับผม ก็จะมีบันไดแบบผุพังบ้างนะครับ แล้วก็ต้องเดินขึ้นไปนะครับ จนไปถึงเจดีย์ซึ่งก็ต้องใช้ความเพียรพอสมควรนะครับ กว่าจะไปถึงตรงนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นใครไปถึงได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญว่ากันอย่างนั้นนะครับผม สำหรับศาลาตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นศาลาที่เรียกว่าศาลาพันห้องนะครับก็ไว้ให้ผู้คนเนี่ยเข้ามากราบไหว้และก็มาปฏิบัติธรรมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่าศาลาพันห้องเป็นยังไงตามผมมาเลยนะครับ ไปแม่ไปไหว้พระ ศาลาพันห้องหรือสองพันห้องก็
พัน
พันห้องมันบ่ แม่มาแม่ อุ้ยตัวแล่นตัวแล่นเห็นอยู่นั่นน่ะแล่นให้อย่างบุนี่
อันนี้เฮาแต่มันตื่นเฮา
<laughs> เดี๋ยวหลังจากที่เราไปไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเราไปให้อาหารปลากันดีกว่าครับผมเพราะมีสระน้ำแล้วก็มีปลาเยอะแยะมากมายตรงนั้นนะครับ ใส่ละแล่น มันลงไปมองหัน ตะกรวดเล็กบ่หนุ่ม <laughs> ตะกรวดยังก็เป็นสิ ไปแล้ว <laughs> ปีนต้นไม้เก่งซะด้วยเนาะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาไปดีกว่าครับผมเขาไปปล่อยปลากันเนาะเออไม่ใช่ปล่อยปลาเดี๋ยวเขาไปให้อาหารปลากันดีกว่าครับไป
โอ้ย
โอ้ปลาดุกตัวใหญ่มาก โอ้ตัวบางใหญ่นึง นี่ครับ อันนี้เป็นข้าวเขาเรียกอะไร ข้าวตอกแตกไม่เขาเออมายัง ข้าวตอกแตก
ข้าวตอก
ข้าวตอกนะครับผม
ข้าวตอก
บู
โอ้โห
อ๋ออันนี้เขาจะไม่ให้อาหารเม็ดเนาะ
อาหารเม็ดไม่ได้น้ำจะเสีย
ครับอืมดีแล้ว มันลงมันลงผืนบ่ปาด
น่าจะมีขนมปัง
ใส่เร็วๆ เอาไปใกล้ๆพุ่นนะ
แม่หมดแล้ว
โอ้ปลาดุกธรรมศาสตร์มันใหญ่
เอาบ่ โอ้ปลาตัวใหญ่แฮงมันมีปลาปลาตะเพียนเลยเนาะปลาตะเพียนกับปลาดุกเนี่ยครับ ผีเด้อ่ะกินเลยครับ เพราะข้างนอกนะเป็นปลาตะเพียน
ข้างนอกแต่ปลาตะเพียนมาบ่ได้
เออมันมาไม่ได้ <laughs> ป๊อดพูดอะปูดิโตโอ้ยปลาดุกมาแล้ว
ทำให้หลายปลาอันนี้ไปก็ให้ ปลาดุกไปแต่ปลาตะเพียนเขาใกล้บ่ได้แล้ว
เพราะมันจะตกเด้ ใช่ไหม
ปลาดุก เออนั่นนั่นเห็นว่านั่นมาแตกตีนเห็นว่านั่น เห็นว่าได้นี่
ไงอีหลี <laughs> ผมเหมือนกันผมกับมา
แต่ย่ายว่า
มันนิ่มข้าวโพดนะแม่นค่ะปลูกเองบ่เคยเอาแนวพร้อมบ่กลายพันธุ์
ปลูกเองบ่ครับ อืม
อันละสิบบาทนี่บ่หมดนั่นล่ะสามเหลือสามถุงขอกเห็นเห็นนี่ล่ะ
ของข่อยนะบ่เคยเอาแนวแซ่บ ค่ะ
เป็นจะแซ่บอยู่
จ้ะเอาเหนียวนิ่มแซ่บค่ะบ่ต้องห่วง
อ่า
จากจุดนี้นะครับเราก็จะไปหารับประทานอาหารเที่ยงกันก่อนนะครับเพราะว่าเวลา สิบสองนาฬิกาแล้วนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปบนเจดีย์นะครับผมเดี๋ยวเราไป หาอะไรกินกันก่อนดีกว่าไป เอาปวดไม่กันนึงนะพ่อ
ใครมีขยะไหมหนูไปทิ้งให้
ทิ้งเดี๋ยวค่ะแป๊บนึง ไม่มีแล้วค่ะอ่านี้ อันนี้
นี่หยัง
สรุปเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปข้างเทิงก่อนนะครับไปเบิงอ่าเจดีย์ก่อนครับเดี๋ยวค่อยลงมากินข้าวเนาะเพราะว่าบ่ได้หิวก็กินข้าวโพดกินไข่ไปเนาะครับ มาเปิดให้ดูหน่อย อ่าอย่างนี้ ลูกอิสานของแท้ครับผมไปใส่ <laughs>
Took the world falling apart.
ไปเดี๋ยวเราเดินไปเลยไปแม่ ไปขึ้นไปเจดีย์เราต้องเดินจากตรงนี้นะครับผมประมาณ ห้าร้อยเมตรเนาะ
To remember how lucky we are. It's like time is falling asleep in the afternoon. Sunlight that's keeping us warm. Against our will, we're finally sitting still
โอ๊ย
and savoring the
ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นกำแพงนะครับผมที่เขาสร้างไว้ให้ดูวิวนะแล้วก็เดินอ่ารอบๆบริเวณริมฝั่งของอ่าหน้าผานะครับ ก็จะทำเป็นยาวไปเลยนะครับ
Spend our evenings telling stories and playing games like we're all kids again. Sitting on the front
จริงๆเราสามารถเลือกที่จะเดินข้างล่างก็ได้นะครับ ข้างบนเนี่ยก็เดินได้นะครับ จะได้ไม่มีอะไรบังเนาะ
medicine. It's like time is falling asleep in the afternoon.
จริงๆแล้วนะครับที่เรียกว่าผาน้ำย้อยหรือว่าผาน้ำทิพย์นี่นะครับผมก็เพราะว่ามีที่มานะครับ ก็จะมีวัดนะครับที่ตั้งอยู่ด้านล่างเนาะที่เราไปไหว้พระนะครับ พอขึ้นมาข้างบนได้สักพักนะครับ ก็จะมีหน้าผานะครับ และตรงหน้าผาเนี่ยก็จะมีน้ำหยดลงมานะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีถนนและก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ อยู่บนนี้ แล้วน้ำที่หยดลงมาเนี่ยคนก็มาสักการะบูชานะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำวิเศษเป็นน้ำทิพย์นะครับ ได้มีการตั้งชื่อบริเวณแห่งนี้นะครับว่าผาน้ำย้อยนั่นเองครับผม
It's like time is falling asleep in the afternoon.
อากาศก็ร้อนตามเคยนะครับ หลังจากตรงนี้นะครับผมก็สิ้นสุดตรงที่ดูวิวนะครับผมจากบนภูเขานะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปดู เจดีย์นะครับผม
In the days before they're gone. I wonder how it took us this long. This long.
พระมหาเจดีย์ชัยมงคลตั้งอยู่บริเวณวัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนาราม ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด พระมหาเจดีย์ชัยมงคลนี้มีลักษณะเป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ที่วิจิตรพิสดาร ใช้ศิลปกรรมร่วมสมัยระหว่างภาคกลางและภาคอิสาน เป็นการผสมกันระหว่างพระปฐมเจดีย์และพระธาตุพนม ใช้งบประมาณก่อสร้างถึงปัจจุบันกว่า สามพัน ล้านบาทดำเนินการสร้างโดยพระอาจารย์ศรีมหาวิโร ซึ่งเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ออกแบบโดยกรมศิลปากร เป็นสีขาวตกแต่งลวดลาย ตระการตาด้วยสีทอง เหลืองอร่าม ลายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็กทั้งแปดทิศ สร้างในเนื้อที่ หนึ่งร้อย ไร่ กว้าง หนึ่งร้อย เมตร ยาว หนึ่งร้อย เมตร ความสูง หนึ่งร้อย เมตร แม่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เหมือนกับชื่อจังหวัดไม่มีผิดเลยนะครับ แต่ถ้าความสูงรวมยอดทองคำก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้า เมตรครับ ซึ่งใช้ทองคำหนัก สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หรือประมาณ หกสิบ กิโลกรัมครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณของเจดีย์ศรีชัยมงคลแล้วนะครับผมก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
แต่ถึงแม้ว่าพระเจดีย์นี้สร้างมานานกว่า สามสิบสาม ปีแล้ว จนถึงปัจจุบันก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาเที่ยว แล้วก็ร่วมบริจาคในการสร้างพระมหาเจดีย์นี้ให้สำเร็จด้วยนะครับ ยังไงผมก็ถือโอกาสกราบอนุโมทนาบุญทุกๆท่านไว้ล่วงหน้าเลยละกันนะครับ
ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นไปทางนี้ อันนี้ทางขึ้น อันนี้ทางลง ขึ้นมาครบยัง ทางเทิง <laughs> ชั้นนี้เป็นชั้นที่สามนะครับผม แล้วเราก็สามารถออกมาดูวิวข้างนอกได้ แต่ว่ากำแพงเขาจะสูงนะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็น วิวข้างนอกนะ แค่ขึ้นมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วทุกคน ชั้นนี้นะครับก็เป็นชั้นที่ค่อนข้างจะทำอลังการนะครับผม วิจิตรศิลป์จริงๆครับ งานละเอียดมากนะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นข้างบนนะครับผม รวมไปถึงข้างๆกำแพงนะ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีที่ไหว้พระด้วยนะครับผม เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าคนอื่นอยู่ที่ไหนแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผม ไปไหว้พระก่อนเนาะนะครับ ลงไปว่า อันนี้เป็นชั้นที่สี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ชั้นที่มีวิว สวยนะครับดูได้รอบทิศเลยเนาะ สวยมาก ปวดขาหรอวะ เย็นขึ้นเลยเนาะช่างนี่เนาะ นี่คือทางที่เราจะต้องขึ้นไปนะครับ นี่ ถึงไปถึงจุดยอดสูงสุดเนาะจุดข้างบนมีอย่างก่อนนะครับมี
มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะ
ครับ
กราบไหว้
แล้วก็เป็น ที่ไปบรรจุเคยมาอย่างกระดูก ของพระพุทธเจ้าอยู่ป่ะครับ
เออ
พระสารีริกธาตุหรือเปล่า
เออพระสารีริกธาตุ
ครับ
อยู่ข้างบนเออ
ครับเพราะฉะนั้นผู้ใดมาเนี่ยก็ต้องมาฮอดเทิง
มาฮอดแต่ว่ามาบ่ฮอดก็คือว่าบ่ได้มา
<laughs> เดี๋ยวพ่อนำทางขึ้นไปเลยครับ
ในส่วนของชั้นที่ห้าหรือชั้นสุดท้ายนี้จะมีบันไดเวียนหนึ่งร้อยสิบเก้าชั้นและแคบลงเรื่อยๆการเดินขึ้นจึงต้องใช้ความระมัดระวังและต้องคำนึงถึงผู้อื่นที่ขึ้นหรือลงด้วยนะครับ
พ่อบอกเหนื่อยแล้ว <laughs> โอ้ยเสียวมากทุกคน ดูดิ สูงมาก
สำหรับชั้นสุดท้ายนี้เป็นห้องโถงรูประฆังแปดเหลี่ยมและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้สำหรับให้ผู้ที่ขึ้นมาถึงนี้ได้สักการะบูชาเป็นมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวครับ
ระวังเด้อ ไข้ดอกบ่ค่อยเมื่อย
บ่มันดีกว่าตะกี้ตะกี้เพิ่นบ่อันแอมแล้วแม่หน่อย
เนาะ
ย่าน
ครับ
ย่านย่าน
เนาะ อาบ่ได้มาตั้งแต่ปานใดล่ะนี่
เพิ่นบ่ทันได้แอมอุ้ยแต่ปีฝนแต่งงานใหม่
ๆทางลงนั่นแหละครับลงเลย โอ้ย ลม <sighs> ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นไปข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปกราบสักการะ พระสารีริกธาตุนะครับผม พอเราเสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะลงไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆกิน เดี๋ยวจะกินอะไรนั้น เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ร้อน โอ้ร้อน โอ้เนาะแมนอยู่มีน้ำแข็งอยู่นี่วะ ไป เอาบ่ เอา เอาสิ กาแพท มา เดี๋ยวตอนลงเรานั่งรถ รถที่เขาให้บริการรับส่งนะครับผมลงดีกว่า เพราะว่าต่างคนต่างเหนื่อยเนาะ ของผู้ใดเส้นเล็ก ไม่แพทกินเล็กบ่เลยอ่าแพท
ข้อยก็มีความสุขข้อยได้ไหว้พระไหว้พระมาไหว้พระ
เรียกล่างมาอย่างเสียงหน่อยได้บ่
เราอุตส่าห์มาผาน้ำย้อยทั้งทีนะครับ เราจะไม่มาดูน้ำย้อยหรือว่าน้ำทิพย์เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ลงไปดูน้ำย้อยนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะทุกคน น่าจะอยู่ตรงทางขวานั้นหรือเปล่า ลงไปเลยครับ โอ้ ไกลอยู่ด้วยนี่ มันชันมากครับทุกคน ชันจริงๆ นี่นะครับทุกคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับตั้งแต่ไม่มีถนนลาดยางนะครับที่ขึ้นมาบนเจดีย์เนาะเขาก็จะมี ถนนตรงนี้นะครับหรือว่าบันไดตรงนี้นะครับที่ไว้ใช้ปีนขึ้น ไปดูเจดีย์นะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะ ไกลนะครับแล้วก็สูงด้วยเพราะฉะนั้นคนแก่คนเฒ่าเนี่ยก็จะมีความลำบากมากนะครับในการขึ้นมาเนาะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีใครใช้แล้วครับก็ขี่รถขึ้นมาได้เลยสะดวกสบายมากๆครับผม เรามาถึงจุดน้ำย้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ พอทางนี้เนี่ยไม่ได้ถูกใช้นะครับคนก็ไม่เดินขึ้นมาแล้วนะครับไม่เดินขึ้นมาอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนนะครับจะเห็นว่าไม่มีใครเลยนะทุกคน ไหว้พระกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูน้ำย้อยกันทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่า เขาจะทำเป็นแท่งน้ำไว้อะ มันไม่ได้เป็นธรรมชาติเหมือนอย่างก่อนแล้ว ผมว่าน่าเสียดายนะทุกคน ที่ มันไม่ได้ย้อยตามธรรมชาติแล้วอะครับ มันย้อยลงมา จากก๊อกน้ำเนี่ย <laughs> คอยบ่ปลื้มด้วยนี่ มีนกด้วยทุกคนอยู่ข้างบน แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเขาสร้างนานแล้วนะครับ ต้นไม้มาเกิดบนบนแท่นอันนี้แล้วอะครับ คงเพื่อเก็บน้ำไว้อะผมว่านะ ในทุกๆครั้งนะครับที่มาเนี่ยมันจะย้อยลงมาจากบนชั้นหินเลยนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็จะเชื่อว่ามันเป็นน้ำทิพย์น้ำวิเศษนะครับ สามารถรักษาโรคต่างๆ หรือว่าทุกโศกโรคภัยต่างๆได้นะครับ ก็จะเอามาชโลมผมนะครับผมเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ เนี่ยเรามาถึงแล้ว เย็นมาก สำหรับในทริปนี้นะครับผมในการเที่ยววัดศรีชัยมงคลนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอหนองพอกเนี่ยผมก็ถือโอกาสจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขและก็เพลิดเพลินไปกับผมนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในทริปหน้าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรต้องลุ้นและคอยติดตามนะครับผมขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ต้องปีนขึ้นแล้วเหนื่อยมาก ผมขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ